เดือนมิถุนายน สองพันสิบเจ็ด จะมีตารางแบบนี้นะครับ วันจันทร์กับวันพฤหัสจะเป็นรายการ Minecraft Sky Factory วันอังคารกับวันศุกร์จะเป็นเกมธุรกิจ Industry Giant สอง หรือว่า IG2 นะครับ แล้วก็วันพุธกับวันเสาร์จะเป็นรายการเล่นกับเพื่อน ซึ่งในปัจจุบันจะเป็นรายการโลกรู้ขอบเขต หรือว่า Captive Minecraft นั่นเอง สำหรับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ไปได้ดีนะ ผมทำวิดีโอได้ตามเป้าหมาย จริงๆจะบอกว่ามันจะมีบางวันที่เกือบจะทำไม่ทันด้วย แต่ว่าก็ เพราะว่าเราทำหลายอย่างไง แต่ว่าก็ในที่สุดก็สามารถทำได้นะครับ แล้วถ้าทำเป็นประมาณอย่างนี้ก็น่าจะโอนะผมว่า ทำวิดีโอ หก วันต่อสัปดาห์ก็ยังโอเคอยู่นะ สำหรับการไลฟ์ถ่ายทอดสดนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมก็คือทำตอนที่มีเวลาว่าง ยังไม่ได้มีตารางรายการที่สม่ำเสมอชัดเจน เพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องของตารางเวลาส่วนตัวของเราด้วยนะครับ เรามีงานนู่นนี่นั่น และรูปแบบของรายการไลฟ์ก็ยังไม่ได้ชัดเจนเนาะ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้ครับผมมีคำถามเกี่ยวกับตารางรายการมาด้วย ตารางรายการที่ใช้อยู่ตอนนี้ครับ จะเป็นแบบสลับรายการ สาม รายการ ก็คือจะเป็นรายการที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม อีกรอบหนึ่ง สรุปว่า หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยจะมีรายการหนึ่ง สอง วิดีโอนะครับ คุณผู้ชมคิดยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง มีความคิดเห็นยังไง คิดว่ารายการที่อยากดูมันมีน้อยเกินไปไหม หรือว่ารอรายการไหนนานเกินไปไหมครับ ผมอยากได้ความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะ จะได้เอาไปปรับปรุงให้มันเหมาะสม สามารถเสนอตารางรายการขึ้นมาได้นะครับ ว่าอยากจะให้มันเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะเอามาลองคิดต่ออีกทีนึง แต่ว่ายังไม่ได้แบบ confirm ว่าจะเอาตัวนั้นนะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกนะว่าผมจะไม่ยุบรายการลงนะ ผมอยากทำรายการหลายๆแบบ เล่นเกมหลายๆเกมนะครับ ไม่อยากให้ channel มันมีแค่เกมเดียวหรือว่าเป็นรายการเดียวนะ ถ้าเสนอเป็น Minecraft Sky Factory ทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ยก็ผมก็ไม่โอเคเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดือนนี้ลองดู ตารางรายการยังเป็นแบบเดิมอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความคิดเห็นเพิ่มเติม มีข้อเสนอแนะ กลับมาคอมเมนต์ที่วิดีโอนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูแล้วก็เอาไปปรับปรุง เอาไปวางแผนต่อนะ สำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หลายๆคนเปิดเทอมมาแล้วเนาะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็สู้ๆ แบ่งเวลาเรียนแล้วก็แบ่งเวลาเล่นนะครับ ใช้ประโยชน์จากทั้งสองด้านให้มันลงตัวให้มันเหมาะสมนะ แล้วเดี๋ยวพบกันในรายการนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ